Subscribe to
โอเค วันนี้นะคะเราจะไปที่จังหวัด ศรีสะเกษจริงๆแล้ว แต่ว่าเราจะไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิแล้วก็ ลงที่อุบลราชธานีนะคะ ก็จากที่อุบลไปถึงจุดหมายเราเนี่ย สักไม่เกินชั่วโมงอะ แล้วเราจะไปทำภารกิจกันนะคะ วันนี้ อันนี้เรียก รถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเวลา ดีค่ะ ศูนย์แปดห้าแปด แล้วเจอกัน อย่างแรกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นลาบเป็ดนะคะอันนี้ก็จะมีทั้งตับเป็ดนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเยอะแยะ แต่ว่าอันนี้ที่ไม่เหมือน ไม่เหมือนกรุงเทพก็คือจะมีมีกรอบนะคะ แล้วก็จิ้มกับข้าวเหนียวค่ะต้องแล้วก็ผักเอามา อืมเดี๋ยวลองชิมด่วนนะนะเออโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ กับมื้อแรกที่ร้านส้มตำจินดานะคะเอ่อลาบเป็ดโอเค มีความหอมของลาบไม่แซ่บแบบ จัดจ้านเท่าไหร่ แต่ก็โอเค อันนี้นะคะเป็นยำยำรวมทะเล พริกซอยเยอะมาก จนคิดว่าเป็นยำพริกนะคะ รสชาติก็ เฉยๆอ่ะ อันนี้เฉยๆอ่ะส้มตำนี่ส้มตำ ส้มตำอะไรนะ ส้มตำปลาดุกฟู เออ ก็ จืดๆ อันนี้ก็เฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นซากของหมูแดดเดียวนะ อันนี้ อันนี้ก็โอเคดีอยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะต้องแบบมีติดมันนิดนึง แล้วหลังจากที่หาร้านกาแฟนะคะ สองร้านเราเฟลมานะคะ ตอนนี้มาเจอร้านริมมูลค่ะ เดี๋ยวเข้าไป มีตกแต่งที่ตรงไหน สวยค่ะ ครับผม โอ้ อันนี้มะพร้าว แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครปเย็น เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
ทั้งร้านก็คือ เหมาร้าน
อืม ไม่หวานมาก โอเค